สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าทุกคนครับ วันนี้เสียงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่รู้สึกเป็นหวัดครับ ช่วงนี้ฝนตกยังไงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ วันนี้เราบทความของ เดอะ มิลเลอร์ มาพูดกันครับ ถึงการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมครับ โดย เดอะ มิลเลอร์ เนี่ยมองว่า 2 สตาร์อาร์เซนอลและก็เออร์ลิง เบราต์ ฮาแลนด์ของเราเนี่ยเป็นการเซ็นสัญญาที่คุ้มค่ามากๆครับ ฟอร์มการเล่นของฮาแลนด์มันพิสูจน์อยู่แล้วครับ การเป็นผู้นำดาวซัลโวในพรีเมียร์ลีกอยู่ตอนนี้ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันเป็นการเซ็นสัญญาที่คุ้มค่าเอามากๆ ส่วน 2 สตาร์อาร์เซนอลที่กล่าวไปก็คือกาเบรียล เชซุสกับโอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโก ซึ่ง 2 คนนี้ก็เป็นแข้งเก่าของเราเนี่ยแหละ โชว์ฟอร์มได้ดีมากๆที่อาร์เซนอลครับ การย้ายตัวของเชซุสที่อาร์เซนอลคว้ามาด้วยค่าตัว 45 ล้านปอนด์ก็ลงเล่นให้กับทีมอาร์เซนอลตลอดเลยครับ ทำไป 3 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์จากการลงสนาม 6 เกม ส่วนซินเชนโกเองก็ได้เป็นตัวเลือกแรกในตำแหน่งแบ็กซ้ายของมิเกล อาร์เตต้าครับ ตัวหลักเดิมเนี่ยมันก็คือคีแลน เทนนี่ครับ ซินเชนโกทำแอสซิสต์ช่วยอาร์เซนอลได้ เก็บคลีนชีทในการเดบิวต์ของเขาด้วย ลงเล่นพรีเมียร์ลีกไป 4 เกมครับ ถือว่าผลงานเข้าตาสุดๆ จริงๆแล้วผมเองก็แอบติดตามเชียร์ทั้งเชซุสทั้งซินเชนโกนะครับ แม้ว่า 2 คนนี้จะย้ายจากทีมเราไปแล้วก็ตาม ก็อย่างที่มิลเลอร์ว่าแหละครับ เท่าที่มองนะ 3 ดีลเนี้ยก็ถือเป็น 3 ดีลที่คุ้มค่าทั้งตัวนักเตะเอง รวมไปถึงทั้งสโมสรด้วยครับ ใครอยากร่วมสนุกกีฬาฝาก ALPHA88 ไว้ด้วยนะครับ LINE แอดอยู่ใต้คลิปนี้ทักไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ